ครับ ดีนะผู้รักษาประตูตัวใหญ่กว่า เรามาดูกันต่อครับเป็นไงต่อครับ ยิงเข้ามาแล้วฮะจากระยะไกลแต่ก็โดนสกัดออกไปได้ โดยกองหลังหมายเลขเจ็ด โอ้โหนะตื่นตาตื่นใจครับ หมายเลขสิบสองเปิดมุมตรงเข้าไปนะ ยังเล่นอยู่สองคนนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปกลางประตู เอาอีกแล้วไอ้เปียกเอาอีกแล้วนะตัวนิดเดียวนะครับตัวนิดเดียวแต่คล่องแคล่วว่องไวนะ โอ้โหแม่ลูกเปิดลูกนี้ แม่นะครับ ถ้าถึงศูนย์หน้านี่ไม่เหลือฮะไม่เหลือ แต่ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าพลาดลูกนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับฮายีมีนาไม่เคยย่อท้อนะฮะ วันนี้กองเชียร์มาจัดเต็มให้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าสามารถนำลูกบอลมากินแดนในแดนของประชาราษฎร์อุปถัมภ์ตลอดเวลาเลยนะครับไม่ได้ย่อท้อไม่ได้กลัวเลยนะฮะหมายเลขเจ็ดสกัดไปด้านข้าง บอลยังอยู่ในความของสุราฮยิมนาเช่นเดิมครับและเป็นไงและโอ้โห หมายเลขเจ็ดของกองหลัง ประชาราษฎร์นั้นสกัดไป ออกเส้นข้างไปเลย เป็นลูกทุ่มของฝั่งสุเหร่าฮยีมีนา อากาศเริ่มจะร้อนแล้วนะครับตอนนี้นะช่วงเช้า สนามเราก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนนะครับแต่ก็เล่นได้นะ นิ่มน่าเล่นเลยครับ กองหลังพลาดครับไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับกองหน้ามือเพชรฆาตของสุเหร่ายีมีนาโอ้โห นะบอลอยู่ข้างหน้านี่ซัดอย่างเดียวเลย แล้วเป็นไง พักให้ลูกอกนะครับ ของมาแล้วอยู่ยังได้เปรียบอยู่ครับ ติดประตู ยังติดผู้รักษา โอ้ ได้ยิงทุกจังหวะนะครับแต่ก็ยังติดผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งตลอดเวลานะครับของฝั่งฝั่งประชาราษฎร์อุปถัมภ์ ไปอีกแล้วหมายเลขสิบไปอีกแล้ว และกดด้วยหลังเท้านะ เท้าซ้ายนะ เป็นประตูที่สามของ หมายเลขสิบเอ็ดนะฮะ ครับนำไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับ ดูเหมือนจะสู้ไม่ได้นะแต่ก็สู้ตลอดนะครับสำหรับ โรงเรียนสุเหร่าฮยีมีนา ในระหว่างที่สร้างเกมบุกขึ้นมานะ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ กรรมการผู้ตัดสินบอกให้เล่นให้เล่นใหม่ให้เล่นใหม่ครับผม เอาละครับมาดูกันนะครับ จะเอากันอยู่หรือเปล่านะฮะ บอลเลยมาออกไปทางเส้นหลังนะครับของทางฝั่งประชาราษฎร์อุปถัมภ์นะฮะ ผู้รักษาประตูจะ ตั้งเตะ ก็คงน่าจะค่อยๆเซตออกมานะครับ ค่อยๆบิ้วออกมาจะรู้จะทำยังไง อ่าตักยาวๆกันขึ้นไปเลย บอลอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าฮายีมีนาสกัดได้อยู่นะครับชัดบอลนะฮะสุเราฮายีมีนาจะได้เป็นฝ่ายทุ่มบอล และทุ่มขึ้นมาแล้วครับ ไอ้ลูกนี้เสียเปรียบไปหน่อยครับเพื่อนไม่พร้อมเล่น แต่ก็ยังสกัดได้อยู่นะครับตอนนี้ฟุตบอลอยู่ที่ประชาราษฎร์แต่โดนสกัดโดย กองหลังของสุเราฮายีมีนานะครับ ประชาราษฎร์จะเป็นฝ่ายเล่นลูกฟรีคิกขึ้นไปนะครับ น่าจะเปิดลูกยาวไปยังหน้าประตูของสุเราฮายีมีนาเหมือนเดิมและโมง โอ้โหนะครับแต่ไม่ตรงประตู อ่า ก็ทำกันได้ทุกจังหวะนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยาวลูกสั้นนะฮะหรือลูกชิ่งตามช่องนะครับ ส่วนทางด้านสนามสองก็ยังทำการแข่งขันกันอยู่นะครับ เป็นคู่ระหว่างโรงเรียน ประชาราษฎร์บำเพ็ญกับโรงเรียนสุเหร่าคลองจักร เรามาดูสนามที่หนึ่งกันต่อนะครับ ท่านใดที่เข้าเพจ Facebook ของไทยเส้นไทยแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ระหว่างนี้กำลังทำการถ่ายทอดสดกันนะครับในคู่ที่หนึ่งของรายการในวันนี้ ระหว่างโรงเรียนประชาราษฎร์อุปถัมภ์มาในเสื้อสีขาวกางเกงสีเข้มเท้าสีเข้มกับโรงเรียน สุเหร่าฮายีมีนานะครับมาในเสื้อเอี้ยมสีเขียว กางเกงสีเข้มถุงเท้าสีเข้มครับ และตอนนี้นะฮะ ประชาราษฎร์ก็สกัดออกไปทางด้านข้าง ฮายีมีนาฮายีมีนาจะ เป็นฝ่ายได้ทุ่มเข้ามา เปิดกันมายาวๆลึกๆนะครับกินแดนมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าโดนตัดได้โดยหมายเลขสิบเอ็ดอีกแล้วนะโอ้โหนี่เดอะแบกก็ไม่รู้นะสลับหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยนะ หมายเลขสิบเอ็ดแต่ลูกแรกโอ้แต่โดนผู้รักษาประตูสกัดไม่ได้นี่ครับโอ้โห ยิงซ้ำยิงซากนะชนเสายิงออกบ้างอะไรบ้างนะครับไม่ได้สกอร์เพิ่มครับไม่น่าเชื่อ โอ้โห กองหลังล้มกันเลยในหน้าหมดแล้วนะครับทางด้านสุเราฮายีมีนา นะรวมไปถึงผู้รักษาประตูก็หลงทางมาด้วยนะครับ
วิ่งไปเฝ้าหน้าตู้
เอาละครับเป็นฝ่ายขึ้นบอลใหม่นะครับสุเราฮายีมีนานะครับไม่ย่อท้อแต่อย่างใดนะครับในนามของสนามนักรบนะว่าอย่างนั้นนะครับสนามโรงเรียนสุเราฮายีมีนาโค้ชยิ้มเนี่ยนะ วันนี้มาเจอกันนะครับหักเหลี่ยมมาหน้าดูเลยครับระหว่าง ครูตูมตามกับครูยิ้มนะฮะฝั่งหนึ่งก็จากคลองสามวาฝั่งหนึ่งจากหนองจอกเอาละครับและลูกฟรีคิกจากการแฮนด์บอลนะฮะ ประชาราษฎร์ประชาราษฎร์เดินฝ่ายเตะฟรีคิกเข้าไปนะฮะ น่าจะใช้ยาวๆ แล้วก็ไปครับโอ้โห อีกแล้ว ยิงกันแบบไม่ไว้หน้าเลย นำไปครับสี่ประตูต่อหนึ่ง ครับนักเตะของฮายีมีนาก็เต็มที่กับรายการนี้อยู่แล้วนะฮะ ยิงยาวเลยนะครับแต่ก็แรงอาจจะไม่พอเข้าซองผู้รักษาประตูเลยครับ ฮายีก็พยายามยิงนะครับแต่ว่าก็ออกเส้นหลังไปแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าสำหรับสนามที่หนึ่งนะฮะครึ่งละสิบห้านาทีนะครับนะสองครึ่งครับ ผู้รักษาประตูก็จ่ายไปทางแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายทำไงต่อครับแล้วก็จ่ายไปที่กลางสนามที่ชื่อ เป็นไงครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่งเวลาหลัง ในสนามที่หนึ่ง ผลการแข่งขันนะครับในสนามที่หนึ่ง ประชาราษฎร์อุปถัมภ์ชนะโรงเรียนสุเหร่ายีมีนา สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ
เอ๊
กราบเรียนเชิญ เอ็ม ซี ครับผม
เนี่ยต้องบอกเลยว่าดูเดือดมากลุ้นยิ่งกว่ากองเชียร์ก็ดิฉันนี่แหละค่ะเกือบจะได้ลุ้นแล้วนะคะดู ลูกโทษพอ อาจารย์บอกว่ามีลูกโทษนี่คืออยากลุ้นเลยทีเดียวนะคะก็ได้ทีมผู้ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันสนามแรกคู่แรกนะคะกับ Hisense Beyond Glory Youth Cup สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับแบรนด์ไฮเซนนั่นเองค่ะและยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้อีกด้วยนั่นเองรวมไปถึงนะคะยังมีนะคะการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยโตชิบ้าบีเทรนคิดแพนเน็ตสปอร์ตมอลพาวเวอร์มอลเครื่องดื่มสปอนเซอร์และไวตามิลนั่นเองค่ะรวมไปถึงนะคะเรายังมีรางวัลพิเศษผู้สนับสนุนใจดีเขาบอกมาว่าเห็นกองเชียร์เชียร์คลึกครื้นแบบนี้นะคะเขายังมีรางวัลให้กับกองเชียร์ด้วยนะคะจะเป็นกองเชียร์โรงเรียนไหนไปลุ้นกันได้กับเงินรางวัลถึง ห้าพัน บาทโอ้โห ดิฉันเลงไว้เลยนะคะกองเชียร์ทีมนี้โรงเรียนนี้ อาจจะมีสิทธิ์นะคะเพราะว่าคลึกครื้นกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีเงินรางวัลสำหรับนักเตะยอดเยี่ยมนะคะมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทค่ะโค้ชยอดเยี่ยม ห้าพัน บาทดาวซันโว สองพันห้าร้อย บาทและยังมีรางวัลผู้รักษาประตูอีก สองพันห้าร้อย บาทโอ้โห บอกได้เลยว่าครั้งนี้คลึกครื้นกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ทำให้รายการนี้น่าสนใจมากขึ้นนะครับสำหรับรางวัลรางวัลสำหรับนักเตะผู้ฝึกสอนนะครับรวมไปถึงกองเชียร์ด้วยครับ ถึงกระนั้นยังไม่พอครับรางวัลที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับทีมที่ชนะเลิศในการนี้นะครับนะฮะ ทีมชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับทุนการศึกษา สามหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัล และก็ Smart e-Learning ห้องโสตทัศน์มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทมอบให้โรงทีมที่ชนะเลิศนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งทุนการศึกษา สองหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัล